จัดเร็วๆหน่อยสิวะ
ครับ
เออทั้งหมดเป็นแปดสิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ
เช็ดเร็วๆ นี่ เมื่อกี้เธอทำอะไรฮะ
เออคือว่า
ทำไมเธอโง่แบบนี้เนี่ยฮะ ทีหลังก็หัดจำราคาของที่นี่ให้มันแม่น ทำงานที่นี่มาก็นานแล้วแค่นี้ก็จำไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวฉันจะออกไปทำธุระข้างนอก ฝากดูแลร้านด้วย
ค่ะ
เช็ดให้มันเร็วๆ
ครับ โอ้ย พี่ดาว คุณคิวเขาดุจังเลยนะพี่
พบเดี๋ยวพี่ฝากดูแลร้านก่อนนะเดี๋ยวพี่มา
เอาเอาพี่ดาว พี่ดาวพี่เพิ่งไปดิพี่ พี่ดาว ถ้ามีลูกค้ามาผมจะทำยังไงพี่ โทรศัพท์คุณคิวนี่หว่า แม่คุณคิวโทรมา ทำไงดีวะเนี่ย ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล คิวลูก แม่เป็นภูมิแพ้คิว เนี่ยผื่นขึ้นเต็มเลยลูก ลูกรีบเอายามาให้แม่หน่อยได้ไหมอะ
ตอนนี้คุณคิวไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะรีบส่งยาไปให้นะครับคุณแม่
อ๋อ โอเคจ้ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะพ่อหนุ่ม
เฮ้ย ของนี่หมดอายุแล้วนี่หว่า เฮ้ย แล้วไอ้เงินในกล่องนี่มาได้ไงวะ
คุณคะ
นี่คุณ ของหมดอายุกับเงินในกล่องนี่หมายความว่าไง ฉันไม่เข้าใจ
คือ ร้านเนี่ยค่ะขายของหมดอายุให้กับลูกค้าแต่ว่าฉันยังไม่ได้ลาออกเพราะว่าฉันอยากบอกให้ลูกค้าทุกคนรู้ก่อนนะคะ
งั้นก็หมายความว่าเขาจงใจที่จะขายของหมดอายุให้กับลูกค้าสิ แล้วแบบเนี้ย ถ้าเกิดลูกค้าที่ซื้อไปเขาเกิดอะไรขึ้นอ่ะจะรับผิดชอบยังไง
ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะฉันก็พยายามหาวิธีคืนเงินให้ลูกค้าแบบนี้อยู่อะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ใช่ความผิดของเธอ ฉันว่า ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ทำอะไรพบ
อ๋อ ผมกำลังจะเอาของหมดอายุไปทิ้งครับคุณคิว
จะเอาไปทิ้งทำไม มันยังขายได้อยู่ รีบกลับเอาไปเรียงที่เดิมเลย
ผมว่าคงไม่ดีมั้งครับคุณคิว
นี่แกอยากโดนไล่ออกตั้งแต่วันแรกใช่ปะ ฮะ
ไม่ไม่ไม่ครับคุณคิวเดี๋ยวผมเอากลับไปเลี้ยงให้เลยนะครับ
นี่คุณ คุณทำแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไงฮะ คุณจงใจเอาของที่หมดอายุขายให้ลูกค้าแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดฉันใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นมา คุณจะรับผิดชอบยังไง
จะหมดอายุหรือไม่หมดอายุเนี่ย ก็ไม่เห็นต่างกันเลยนี่ ถ้าไม่เชื่อนะ คุณก็ลองใช้ดูดิ <laughs> ฮัลโหลครับแม่ ฮะ แม่เข้าโรงพยาบาล อะไรนะแม่ แม่กินยาที่ร้านผมแล้วเข้าโรงพยาบาลเหรอครับ โอเคครับเดี๋ยวผมรีบไปครับ ไอ้ภพ มึงเอายาที่ร้านกูให้แม่กูกินเหรอ โง่ชิบหายไอ้ควาย
คือผมขอโทษครับคุณคิวคือว่าผมรีบอะผมไม่ได้ดูว่ามันหมดอายุแล้วหรือยังอะ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ
เป็นไงล่ะ โดนกับครอบครัวตัวเองซะบ้าง ทีเนี้ยยังจะคิดว่าของหมดอายุมันยังใช้มันยังกินได้อยู่ไหมล่ะ
ชอบมากใช่ปะยุ่งเรื่องของคนอื่นเนี่ยฮะ
ก็เพราะว่าคุณคิวเนี่ยทำร้ายคนอื่นก่อนไงคะ พอเจอกับตัวเองบ้าง ก็เลยไม่มีใครเห็นใจ ฉันว่าตอนนี้คุณคิวเนี่ยรีบไปโรงพยาบาลไปหาแม่ก่อนดีกว่านะคะ
ฝากไว้ก่อนพวกมึง คุณหมอครับ อาการของแม่ผมเป็นไงบ้างครับ
โชคดีมากเลยนะคะที่มาโรงพยาบาลได้ทันไม่งั้นเนี่ยคุณแม่คุณก็คงไม่รอด
ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
แต่ครั้งหน้าเนี่ยต้องระวังให้มากกว่านี้นะคะเพราะว่ายาที่หมดอายุแล้วอ่ะมันก็ไม่ต่างอะไรจากยาพิษ
ได้ครับ
โชคดีจังเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าลูกค้าที่ซื้อของจากร้านคุณไปเนี่ย เขาจะโชคดีแบบนี้หรือเปล่านะ
อะไรของคุณอีก
ฉันขอลาออกจากร้านคุณค่ะ ส่วนภพ เขาก็คงไม่อยากทำต่อแล้วเหมือนกัน
ส่วนฉันก็จะดำเนินคดีคุณให้ถึงที่สุด
ดำเนินคดีเลยเหรอครับ
ใช่อะสิคะ คุณก็เห็นแล้วนี่ ว่าสิ่งที่คุณทำมันร้ายแรงมากแค่ไหน เพราะมันก็เกิดขึ้นกับคนที่คุณรักแล้วนี่
ผมเข้าใจแล้วครับ ผมขอโทษนะครับ ครั้งหน้าผมจะไม่ทำให้พวกคุณเดือดร้อนอีกผมสัญญานะครับผมจะไม่ทำแบบนี้อีก
ไม่ทันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจมารอคุณด้านล่างแล้วอะ เชิญคุณไปสำนึกในคุกเถอะค่ะ